สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 27 นะคะเมษายน 2565 ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะมาในวันนี้ก็พาพี่น้องนะคะ มาทำนายดวงนะณบรรยากาศนะคะ วัดสวนโมกนะคะ วัดสวนโมกนะคะอ่ะอย่างนั้นกันเลยนะคะ นี่ก็คือนะคะโบสถ์วิหาร <laughs> บรรยากาศนะคะ ค่อนข้างที่จะโอ้ยอากาศดีค่ะพี่น้องค่ะนะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ จากการที่อยู่ในห้องนั่งโต๊ะอยู่นะคะก็ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนะเอาละค่ะพี่น้องค่ะนะการทำนายดวงเป็นเพียงแนวทางนะ นำแนวทางดีๆที่แพทย์เขาชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะ ในชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกเข้ามาแล้ว ขอกำลังใจกันหน่อยเด้อนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe นะคะมืดมืดหน้าป้าหมอไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรให้เห็นไพ่ก็แล้วกันนะคะว่าอย่างนั้นกันค่ะ เอาละมาดูพี่น้องค่ะ ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหน
นะคะ
ปรากฏว่าพี่น้องวันอาทิตย์ยังคงที่จะทำงานลุยๆนะคะ และก็การเงินดี ใครรอข่าวเรื่องอะไรอยู่พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้แจ่มมากเลยนะคะ จะมีข่าวนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ และก็จะนะคะอุดมสมบูรณ์ขึ้นเนาะแสดงว่าพี่น้องวันอาทิตย์เข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้าร้อยแล้วค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะ โชคดีทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของการเงินและเรื่องของบริวาร เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องคะไม่ทำนายมากเจ็บคอ ถือว่ายอดเยี่ยมค่ะในวันพรุ่งนี้คือพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลข 14 นะคะ แล้วก็ 64 ค่ะ 1464 ค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะไหนนะคะดาบสมมงกุฎก่อนหน้านี้มีปัญหาอุปสรรคนะคะ
จันเป็นแบบสำหรับ
แต่ว่าโดนจัดการนะคะ คลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วนะคะ พี่น้องวันจันทร์ก็ถือว่าดีในวันพรุ่งนี้มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โครงการกิจการใหม่นะคะ ใครที่สอบเรียนต่อ ในลักษณะของใครที่ยังเรียนอยู่นะคะ ก็จะสอบได้สอบผ่านนะคะ ถึงขนาดสอบชิงทุนได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เนาะนี่อย่างนี้ได้ด้วยนะคะ และก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาสงสารช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุน คือพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ในวันพรุ่งนี้ถือว่าเต็มค่ะ และก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่เดินทางแล้วมีโชคมีลาภมีเงินเข้ามาค่ะ พี่น้องค่ะเนาะถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันสำหรับพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ มาดูเลขนำโชคค่ะ มี 15 นะคะ แล้วก็ 4 5 1 5 4 5 ค่ะ พี่น้องวันจันทร์ค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันค่ะ
สำหรับพี่น้องวันอังคาร
จบเริ่มต้นไมเดเดสนะคะ ขึ้นไพ่ใบแรกนั้นพี่น้องวันอังคารนะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีใครว่างงานอยู่ ก็จะมีงานทำแล้วล่ะค่ะเนาะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ใครไม่สบาย อยู่ก่อนหน้านี้ พี่น้องวันอังคารหายแล้วนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะถือว่าแจ่มมากมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่เหมือนกัน ไปรับงานไปทำงานไปบรรจุงานนะคะณ ถิ่นอื่นเมืองอื่นหรืออย่างไรนี่ก็คือไพ่ Chariot ทั้งสิ้นเลยพี่น้องวันอังคารก็ถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้จ้ามาดูเลขนำโชคค่ะมี13นะคะแล้วก็87ค่ะ1387ค่ะพี่น้องวันอังคารดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันนะคะนี่
บ้านค่ะ
พี่น้องวันพุธกลางวันไม่แน่ใจว่ามีความกังวลวิตกอะไรอยู่นะคะมีความรู้สึกว่าหมกมุ่นครุ่นคิดนะคะ ในเรื่องต่างๆอย่างเช่นเรื่องของว่าณขณะนี้พี่น้องวันพุธกลางวันเนาะบางท่านอาจจะไม่สบายนะคะ มีความกังวลว่าจะหายไหมหรืออย่างไรพี่น้องคะถ้าขึ้น6ดาบนั้นในไพ่ตัวตนพี่น้องไม่ต้องกังวลละค่ะใครไม่สบายอยู่ก่อนหน้านี้จะหายแล้วนะคะพี่น้องคะนะเพียงแต่ว่าเราต้อง ไปตามที่แพทย์นะคะบอกหมอบอกนะนัดนะน่าจะเป็นแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์บริวารคนรักอารมณ์ต้องใจเย็นๆร่มๆนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้นะใจร้อนใจด่วนไม่ได้นะคะเหมือนเด็กๆไม่ได้เลยเนาะและก็ลดในเรื่องความวิตกกังวลลงค่ะไม่มีอะไรค่ะเป็นเพียงความคิดนะคะคิดเองเออเองมากกว่าค่ะไพ่ในลักษณะแบบนี้นะคะพี่น้องค่ะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข618นะคะแล้วก็1ค่ะ6 6 1 8 1ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะพุธกลางคืนบ้างค่ะ
มาดูพี่น้อง
สำหรับพุธกลางคืนนะคะพระสังฆราชขึ้นนะคะถือว่าดีนะคะก่อนหน้านี้ก็อาจจะศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองนะคะนี่อย่างนี้นะคะแล้วก็ มีการเตรียมการมีการวางแผนนะคะที่จะทำอะไรสักอย่างอย่างดีก็คือในส่วนของกิจการการงานวิธีการหาเงินนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพุธกลางคืนถือว่าแจ่มเหมือนกันนะคะพี่น้องขานะคิดการอะไรวางแผนอะไรเอาไว้อย่างเป็นระบบระเบียบลงมือทำได้เลยคิดหาเงินก็จะมีเงินเข้ามาค่ะคิดที่จะนะคะวางแผนในส่วนของครอบครัวนะก็เป็นไปตามแผนแน่นอนเลยนะคะด้วยความที่พี่น้องวัน พุธกลางคืนนั้นชาญฉลาดเอาว่างั้นนะขึ้นไพ่ ตัวตนเป็นสังฆราชและก็นักวางแผนก็คือ The Magician ฉะนั้นแล้วพี่น้องคะดีเหมือนกันค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะในวันพรุ่งนี้มาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข56นะคะและก็18ค่ะ5618ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันนี่สายเปย์สายเปย์นะคะอารมณ์ดีสายเปย์หน่อยนะคะนี่นะคะและก็นะมีความรู้สึกว่าเซ็งบริวารนะคะถ้าพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นสายของผู้ให้สายเปย์นะคะในลักษณะแบบนี้ทำนายแบบสบายๆเนาะ
นะคะพฤหัสบดี
ให้แต่เขาไม่ต้องการรับในสิ่งที่เราให้แสดงว่าสิ่งที่เราให้นั้นเนี่ยก็จะทิ้งเปล่านะคะไม่มีค่าอะไรเขาบอกว่าการที่เราจะช่วยเหลือใครเราต้องช่วยเหลือให้ถูกเวลาถูกที่ถูกทางถูกคนมันถึงจะมีค่ามีราคานะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะนี่อย่างนี้นะคะ <laughs> และก็พี่น้องวันพฤหัสบดีอาจจะเกิดในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหนึ่งในหน้าที่การงานแต่ว่าเป็นไปในทางที่ดีขึ้นหรือย้ายในเรื่องของที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะพี่น้องขานะฉะนั้นแล้วเนี่ยในลักษณะแบบนี้ในวันพรุ่งนี้ก็คือทำดีไม่ได้ดีค่ะแค่นั้นเองค่ะไม่มีอะไรค่ะพี่น้องค่ะอ่ะโอเค มาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขนะคะ54นะคะและก็19 5419ค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะในวันพรุ่งนี้ก่อนหน้านี้อาจจะไม่สบายนะคะเป็นไวรัสหรือเปล่าแล้วก็นอนนะคะนิ่งๆเนาะในวันพรุ่งนี้ก็เริ่มมีพลังนะคะมีไฟเคลียร์งานหยุดงานหลายวันและก็เคลียร์งานสำหรับพี่น้องวันศุกร์บางท่านนั้นลุยๆเหนื่อยหน่อยมีโปรเจกต์งานในหัวเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ต้องเคลียร์งานต้องทำงานหนักๆภาระเยอะๆคือพี่น้องวันศุกร์แต่ว่าเอาไหวเอาอยู่เอารอดนะคะโชว์เรื่องเดียวค่ะเรื่องของการที่พลังเยอะนะคะแล้วก็มีไฟนะคะมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราจะจัดการด้วยตัวของเราเอง
พี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ
คือตัวพี่น้องวันศุกร์เองซะทั้งหมดนั่นเองค่ะโอเคค่ะทำนายแค่นี้ค่ะแต่ดีเหมือนกันค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลข4นะคะ105 4105ค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันเสาร์2ดาบอึดอัดลังเลนะคะสงสัยมี1เรื่อง2เรื่องให้ตัดสินใจและก็ในวันพรุ่งนี้ถ้ามีปัญหาอะไรให้เราเลือกเราตัดสินใจหรือรอคำตอบตัดสินละค่ะพี่น้องคะการตัดสินนั้นจะตัดสินไปในทางที่ดีนะตัดสินไปในทางที่ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับบุญขึ้นอยู่กับความดีขึ้นอยู่กับการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของพี่น้องวันเสาร์เองแต่ว่าถ้าขึ้นพระฤาษีก็แสดงว่า
เสาร์ค่ะ มาดูพี่น้อง
พี่น้อง วันเสาร์ประพฤติดีประพฤติชอบนะคะถ้างั้นแล้วเทวดาเป่าแตรนะคะครูบาอาจารย์นะคะ ชี้ไปบอกว่าคุณประสบความสำเร็จคุณจะโชคดี ในลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันเสาร์ค่ะใช่จริงๆด้วยนะคะลางสังหรณ์แม่นๆนะคะลางสังหรณ์แม่นๆเป็นไปในทางที่พี่น้องวันเสาร์นะคะคิดเอาไว้เลยในทุกเรื่องถ้าคิด บวก ก็จะเป็นบวกนะคะในวันพรุ่งนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าคิดลบก็จะเป็นลบนะคะขึ้นอยู่กับพี่น้องวันเสาร์ค่ะอันนี้จะทำนายรวมทุกเรื่องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความสัมพันธ์หรือบริวารหรือสุขภาพก็แล้วแต่จะทำนายรวมนะคะฉะนั้นแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้ตัดสินแต่คิดว่าตัดสินไปในทางที่ดีทุกเรื่องค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ2นะคะ209 2แล้วก็20โทษนะคะ2 0 2 9 2 0 2 9ค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ อวยพรพี่น้องทั้ง8วันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุข กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงและก็บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะพี่น้องค่ะ